วันนี้เราอยากจะมาเตือนคุณว่าคุณอย่าใช้อำนาจในตัวคุณในทางที่ผิด อำนาจในตัวคุณคืออะไร สมมติคุณเป็นแม่ นะคะ อย่างตัวอย่างที่เป็นอยากตีลูกตีเลย อยากบังคับลูกอะไรบังคับเลย ถูกไหม บางทีเรามานั่งคิดว่า เออ ถ้าเกิดเราเป็นลูกล่ะ แล้วแม่บังคับเรา มันด่าเราแบบเนี้ย เรารู้สึกไง นอย ไม่สบายใจ ไม่มีความสุขเลย นั่นหมายความว่าเราเลี้ยงลูกนะแบบใหม่นะ ในยุค ห้าจี จะต้องเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนนะคะ เออ เหมือนเพื่อน คือทุกสิ่ง everything จริงเบลเขาสามารถคุยกับเราได้นะคะ สามารถหยอกล้อกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแม่คนอยู่ณตอนนี้เปลี่ยนแบบใหม่นะคะ เมื่อก่อน ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ พอลูกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะ สมัยก่อนถามว่าตีลูกไหมตีค่ะ แต่ว่าตีด้วยไม้ไม่ค่ะ ตีด้วยไม้แขวนเสื้อ <laughs> มันเป็นเหล็กเนาะ โอ้ แล้วมานั่งคิดตาย ฉันทำไมเป็นแม่ใจร้ายขนาดนั้นนะคะ ตีรู้สึกจะครั้งหนึ่ง แล้วก็ลูกก็จะจำเลย แค่ถือไม้แขวนเสื้อปุ๊บ เขาจะวิ่งจู๊ดเลยบอกอาบน้ำวิ่งปู๊ดเลยค่ะ เออ ด้วยความกลัว แต่พอมานั่งคิดตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่ใช้วิธีที่จะหลอกล่อเด็ก อ่ะ ไปอาบน้ำนะลูก เดี๋ยวเราพาไปกินข้าวอร่อยๆกันนะ หรือว่าพาไปเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นที่นู่นที่นี่ที่เขาชอบอ่ะ เออ วิธีการมีเยอะนะคะ ที่จะหลอกเด็กได้ เพราะเด็กเพิ่งจะอายุแค่ห้าขวบหกขวบถูกไหม แต่เราใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะ ใครที่กำลังใช้อำนาจในทางที่ผิดคุณกำลังคิดเลยว่า เฮ้ย ฉันทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคะ โอเค มาสั้นๆ เพื่อให้คุณตื่นรู้นะคะ ใครที่กำลังมีอำนาจอยู่ จงใช้อำนาจของคุณในทางที่ถูกแล้วก็นะคะ มีสติในการที่จะใช้อำนาจด้วย โอเคเนาะ ไปนะคะ